จิตวิทยาครอบงำแฟนอีโก้ให้รักคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนมีอีโก้ต้องการให้คุณแสดงการยอมรับ เขาจะเกลียดคำพูดลักษณะนี้ทำได้แค่นี้เหรอ ฉันบอกคุณแล้วครับ ใครๆก็ทำได้ครับ คนมีอีโก้ไม่ชอบให้คุณดูถูกนะครับ หรือว่าการเงินเนี่ยนะครับ เขาไม่ชอบให้คุณดูถูกครับ มีอะไรบ้างครับที่คนมีอีโก้ชอบให้คุณพูดครับ ฉันอยากได้คำแนะนำจากคุณครับ เพราะเขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับในส่วนลึกของความคิดของคนมีอีโก้มักจะคิดว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลา ฉันอยากเป็นแบบคุณจังครับ คนมีอีโก้จะรู้สึกว่าเขาได้เป็นไอดอลของคุณ เมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลของคุณเนี่ย เขาจะอยากช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณครับ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณครับ เพราะเนี่ยเวลาคุณขอการช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่จากคนมีอีโก้ คุณจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ